คุณรู้หรือไม่คะว่าสมุนไพรเลือดแรดที่หลายคนไม่เคยได้ยิน และไม่รู้จักว่าคืออะไร เป็นสมุนไพรหรือใช้เลือดจากแรดจริงหรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันค่ะว่า สมุนไพรเลือดแรดคืออะไร และคุณหมอแผนไทยส่วนใหญ่เลือกนำมาปรุงยาเพื่อเข้าตำรับเวชภัณฑ์บำรุงโลหิตสตรี และให้ประสิทธิภาพในการดูแลเกี่ยวกับระบบโลหิตสตรีได้ดีจริงหรือ วันนี้ดิฉันจะนำเสนอให้ฟังค่ะ
เลือดแรด หรือต้นหัน ไม้ไทยวงศ์จันเทศค่ะ ที่ผลสุกแตกเผยเมล็ดสีแดงสดสะดุดตา พบได้ในป่าชื้นของไทย ในการใช้ตำรับพื้นบ้าน มีการใช้น้ำมันจากเมล็ด ทาผิว และบางพื้นที่ใช้เปลือก ซึ่งคนโบราณใช้บำรุงเลือด และปรุงให้กับคุณแม่หลังคลอดดื่ม เพื่อกระตุ้นน้ำนม และฟื้นกำลังเลือดหลังคลอดค่ะ เป็นภูมิปัญญาชุมชนค่ะ
ตอนนี้เรามาดูเรื่องคุณประโยชน์ของเลือดแรดกันค่ะ ว่าช่วยด้านใดบ้าง 1. การฟื้นกำลังและบำรุงเลือดหลังคลอดค่ะ 2. เพื่อช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนดีค่ะ 3. ช่วยให้มดลูกที่หย่อนยานไม่กระชับ ให้กระชับยิ่งขึ้น 4. เลือดแรดถูกจัดอยู่ในกลุ่มสมุนไพรคืนความสาว ปรับฮอร์โมนเอสโตรเจน โดยเป็นสมุนไพรเสริมฤทธิ์กับสมุนไพรหลักค่ะ
นี่ก็คือสมุนไพรเลือดแรดค่ะ ปัจจุบันคุณหมอแผนไทยนำมาใช้ปรุงยาด้วยความระมัดระวัง และคำนึงถึงการรักษาผู้หญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคสตรีต่างๆ นอกจากนี้ยังใช้สมุนไพรชนิดอื่นร่วมด้วย เช่น รากสามสิบ กวาวเครือ เป็นต้น โดยจะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ และสั่งจ่ายเฉพาะรายเท่านั้นค่ะ
ซึ่งทางพิชเวชคลินิกการแพทย์แผนไทย ได้นำตำรับนี้มาใช้ในการรักษา โดยใช้ยากับผู้ป่วยของคลินิก และแพทย์สั่งจ่ายเฉพาะรายเท่านั้น หากมีข้อสงสัยสามารถโทรเข้ามาเพื่อขอรับบริการได้ที่ 097 961 6996 หรือคลิกข้อความด้านล่าง เพื่อสามารถเข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของคลินิก และอีกช่องทางคือ สามารถรักษาทางไกลได้ทุกช่องทางออนไลน์ค่ะ